เพราะ นี่ นั่งเลย แช่ตูดเลย สนุกค่ะ สระว่ายน้ำของหนูค่ะ <laughs> อันแน่นอนค่ะ
เปียกก็แหลกลานหมดเลยนะ
<laughs> สนุกละ <laughs> อันแน่ จับใบไม้ จับใบไม้ <laughs> จับใบไม้ค่ะ อันแน่ เดี๋ยว เอา พอแล้วมั้งขึ้นเถอะ เดี๋ยวบ้านเละแล้ว พอแล้วค่ะพี่ซุปมาเล่นด้วยแล้วค่ะ <laughs> อันแน่พุ่งไปยอกก็ยากก็ยาก